ครับกราบสวัสดีครับพี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำทุกผู้ทุกคนนะครับ พ้อกับทิวลี่คนไม่ขาดแคนเหมือนเดิมนะครับมื้อนี้ สิมาเว้าเรื่องแคน ในรูปแบบใดนะครับ อ่า หลายคนก็เบื่อแล้วลายสุดสะแนนลายใหญ่ลายน้อยก็พอเป็นแล้วนะครับ อยากได้แบบอิหยังใหม่ๆแน่นะครับหลายคนก็สิเคยได้ยินแคนคอร์ดหรือว่า เห็นอาจารย์สมบัติเพิ่นเป่า แคนเป็นหลายๆเสียงได้นะครับอันนี้ก็ต้องยอมรับนะครับว่าเพิ่นเป็นอัจฉริยะอีหลีนะครับเพิ่นเป็นเทพแห่งแคนอีหลีนะครับ อัจฉริยะด้านแคนนะครับขนาดบ่ได้เรียนทางดนตรีสากลเพิ่นยังรู้ว่าสามารถเป็นคอร์ดเป็นนู่นนั่นนี่ได้ อันนี้คือยอมรับเลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วดนตรีนะมัน บ่มีพรมแดนครับดนตรีไม่มีพรมแดนนะครับ ดนตรีนี่ เกิดจากเสียงฟังแล้วก็สามารถ นำมาเรียบเรียงนำมาแกะนำมา ประยุกต์ใส่ได้เลยนะครับนี่คือ ความมหัศจรรย์ของดนตรีโดยเฉพาะแคนนะครับเป็นเครื่องเป่าที่สามารถเป่าเป็นคอร์ดได้ เป่าครั้งเดียวสามารถเป่าเป็นคอร์ดได้นะครับก็คือแคนนี่แหละ ดนตรีไทยเอ้ยดนตรีพื้นบ้านดนตรีไทยของเรานี่แหละมีแคน ที่เป่าเทื่อเดียวได้หลายเสียงที่สุดมีแคนชิ้นเดียวนะครับในไทยนี่ เดี๋ยวผมจะเริ่มสอนนะครับในการเป่าคอร์ด คอร์ด C นะครับนี่ โดเรเอ่อโดมีซอน โดมีซอนโด นะครับลองเบิ่งครับ โด โดต่ำก่อน โดมี มีต่ำ อันนี้คือคอร์ดที่หนึ่งผ่านไป โดมีซอนโด เอาเอาแต่เสียงต่ำก่อนนะครับ เสียงดีบัด เรฟา ข้างข้างซ้ายอย่างเดียว เรฟาลาเล ดีไหมเนี่ย ต่อไป มี มี มีซอนทีมี มีซอนทีมี อืม ฟาต่อไปฟา ฟาลา ฟาลาเลฟา ซอนทีเลซอน เอาไหมผมกับทบทวนเฮือน <laughs> อ่านี่คอร์ดแรก โดมีซอน โดมีซอนโด อ่า ต่อไปอันที่สอง เลฟาลาเล ต่อไปคอร์ดที่สาม มี มีซอน มีซอนที่มี ต่อไปฟา ฟาลาเลฟา ต่อไปซอน ซอนทีเลซอน อืม ต่อไปโดเรมีฟาซอนลาต่อไปลา ลาโดมีลา ลาโดมีลา อ่า ตัวนี้มันสิบ่ครบตัวสุดท้ายเสียงที ทีเล ทีโด ทีโด เล ทีโดเลมีฟา ทีเลฟา อ่า อ่าคอร์ดนี่คือ ย่างตัวที่หนึ่งแล้วก็ตัวที่สามแล้วก็ตัวที่ห้า อ่าหนึ่งสามห้าหนึ่งสามห้า หนึ่งคือหยังสมมุติว่าเราอยากได้คอร์ด C หนึ่งคือโด สามคือหยังสามคือโน้ตตัวที่สาม คือโดเรมีอ่านี่มี โดมีตัวที่ห้าคือ ซอนนะฮะโดเรมีฟาซอนอ่าโดมีซอนหนึ่งสามห้าเลี้ยงกันไปทุกตัวนะครับ ที คอร์ดตัวสุดท้ายมันทีเลอ่าโดน ทีโดเรมีฟาอ่าทีเลฟา มันมันมันบ่ครบเสียงตัวนี้นี่แหละมันก็เลยขาดมันแคนมันบ่มีแฟลตมีชาร์ปนะครับ <laughs> จริงๆมันถึงเป็นตามโครงสร้างแล้วมัน เอ่อ มันสิเป็นเครื่องเสียงนะครับ อืม หมู่ผมเหมือนมันสามารถเป่าเป็นเพลงสากลไปได้เลยนะครับเพราะว่ามันมีความรู้ด้านคอร์ดผมก็บ่แม่นแต่แต่ว่าสามารถบอกได้อยู่ว่า นี่คอร์ดนี่คอร์ดนี่นะครับ อ่า ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนะครับ ผมผมบ่แม่นว่าคอร์ดนี่เป็น major คอร์ดนี่เป็น minor นะครับ แต่ว่า มันต้องไปเปิดหนังสือทบทวนนะครับอ่าคอร์ดหนึ่ง major คอร์ดสอง minor อิหยังประมาณนี้นะครับ แต่ว่าเบื้องต้นมื้อนี้ก็คือให้พี่น้องรู้ว่า เอ่อการการจับเป็นแบบนี้คอร์ดที่หนึ่ง โดมีซอนโดเล เลฟาลาเล มีซอนทีมี ฟาลาเลฟา ซอนทีเลซอน ลาโดลาโดมีลา เอไม่หนึ่ง อ่า ที ทีเล ทีเลซอนที อ่าทีโดเรมีฟาทีฟาสนอกทีเลฟา มันจะเป็นขัดขัดอยู่ขอนนี่ <laughs> มันบ่ครบเสียง มาคือยังเป่าเดากับเดาอีหลีครับ <laughs> อ่ะลองไปฝึกเบิ่งเด้อครับอันใดบ่ทันก็สต็อปเอานะครับ ไล่ตามที่ผมว่าน่ะ โดมีซอน เลฟา เลลาฟาเลเนี่ย เลฟาลาเล อ่าเลมีฟาคือสาม เลมีฟาซอนลาลาคือห้า หนึ่งสามห้าซ้ำนี่จบนี่คือคอร์ดครับ ในเบื้องต้นนะครับขันแม่นดนตรีสากลมีหลายอีกโอ้หลายอย่างนะครับเพราะงั้น อันนี้คือเฮ็ดใส่กับแคนมีซ้ำนี่ ลองไปฝึกเบิ่งเด้อครับขอบคุณและสวัสดีครับ